สวัสดีลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ Fix Ink อีกเช่นเคยนะฮะวันนี้ผมจะพามาดูเครื่องพร้อมส่งอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็น ไอ สามสองศูนย์ศูนย์ นั่นเองนะฮะระบบ สอง หัวพิมพ์ เป็นเครื่อง DFT DTF นะฮะหน้ากว้าง หกสิบ เซนนั่นเองนะครับ ตัวนี้ในราคาจะสูงหน่อยนะแต่หัวพิมพ์ก็ให้ความคงทนค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ ในหัวพิมพ์ ไอ สามสองศูนย์ศูนย์ นะ ตัวนี้ก็จะแยกสีนะครับ สีหัวหนึ่งขาวหัวหนึ่งนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเทนะในส่วนของสีขาวและสีเนี่ยออกครบปกตินะครับ ตอนนี้ผมสั่งปริ้นไปประมาณ สิบ เมตรแล้วนะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับเครื่องโรยกาวและอบอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้มาตรฐานโรงงานสากลเลยนะฮะในส่วนของเครื่องโรยกาว มาดูอุปกรณ์ต่างๆนะของเครื่องโรยกาวเนี่ยเวลาเครื่องปริ้นมานะครับ ตรงนี้ก็จะมีฮีเตอร์นะครับ ส่วนตรงนี้นะเป็นตัวระบบโรยกาวนะครับ กาวก็จะโรยมาด้านนี้นั่นเองนะครับ ตัวกาวเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ยึดติดกับตัวเสื้อหรือผ้าของเรานั่นเองนะฮะ ตัวเครื่องเนี่ยก็จะ ตีฟิล์มแบบนี้อ่า แต่ผมปิดไว้ก่อนแป๊บนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะอธิบายให้ลูกค้าฟังนะฮะส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นการอบฟิล์มนะครับอบพวกตัวงานของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมึกแล้วก็กาวนั่นเองนะครับ อ่าก็จะอบให้เนียนไปแบบนี้นะครับ พออบเสร็จแล้วเราก็สามารถเก็บไว้ได้นะ เก็บไว้ได้นานแบบนี้อ่าปริ้นมาได้เป็นม้วนเลยนะครับ เก็บไว้ได้นาน แล้วก็นำไปรีดลงบนผ้านั่นเองนะครับ ตัวเครื่องโรยกาวนะระบบต่างๆ ก็ใช้งานค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ มีปุ่มแยกกันหมดเลยนะครับ แยกสวิตช์หมดเลยจะไม่รวมกันนะฮะในส่วนของตัวกวนกาวก็จะอยู่ด้านนี้นะครับ อันนี้ตัวตีฟิล์มนะอันนี้อุณหภูมินะอันนี้พัดลมอ่ะพัดลมตรงไหนพัดลมตรงนี้นะครับ เพราะว่าเครื่องพิมพ์เนี่ยมันพิมพ์เร็วนะครับ แล้วมันปล่อยฟิล์มมาเร็ว ตอนอบเนี่ยมันก็อาจจะเหนียวเหนียวอยู่เลยต้องมีพัดลมตัวนี้ช่วยเป่าให้มันเย็นขึ้นนั่นเองนะครับส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นฮีเตอร์ด้านหน้าเครื่องนะ ส่วนด้านล่างนี้จะเป็นถาดรองกาวนะครับ มีมาให้สองถาดเลยทีเดียวนะฮะ ก็สามารถใช้ได้ทั้งสองถาดนะ เราไม่ต้องปิดตัวโรยกาวนะครับ เราดึงถาดนี้ออกมานะครับ แล้วก็นำกาวเนี่ยมาเทใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือเราจะเติมตรงนี้เลยก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนระบบตัวเครื่องนะครับ เครื่องใหญ่ไม่ว่าจะเป็นหน้ากว้าง หกสิบ หรือหน้าเมตรแปดเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะ maintenance ง่ายกว่าเครื่องเล็กนั่นเองนะครับ ลูกค้าสามารถเลื่อนหัวไปนะครับทำความสะอาดปั๊มทำความสะอาดใต้หัวพิมพ์ได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของโปรแกรมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบอร์ดของ Honson อ่าเราก็ในส่วนของโปรแกรมเนี่ยก็จะใช้งานค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ มีการ cleaning เช็คนะครับ แล้วก็สั่งปริ้นนำไฟล์เข้ามานั่นเองนะครับ ที่เหลือเราก็นำมารีดลงบนผ้าแบบนี้นะฮะในงานผลิตแบบนี้นะครับ ถ้ามีเครื่องตัวนี้นะฮะเหมาะสำหรับลูกค้าที่งานเยอะๆนะครับ แล้วก็ต้องการงานปริมาณมากเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับในสำหรับเครื่องหน้ากว้าง หกสิบ นะครับ ก็จะมีทั้ง ไอ สาม สอง สี่เจ็ดสองศูนย์ นะครับในราคาที่เทียบกันนะฮะในราคาที่พอๆกันนะครับก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งเป็น ดี เอ็กซ์ สิบเอ็ด สองหัวพิมพ์ตัวนั้นก็จะถูกกว่านะครับแต่หัวพิมพ์ก็จะข้อด้อยอาจจะความคงทนน้อยกว่าตัว ไอ สามสองศูนย์ศูนย์ นั่นเองนะครับตัว ไอ สามสองศูนย์ศูนย์ เนี่ยก็จะให้ความคงทนได้มากกว่า แล้วปัญหาจุกจิกอะน้อยกว่า ดี เอ็กซ์ สิบเอ็ด นั่นเองนะครับนอกจากจะพิมพ์เสื้อนะครับลายเป็นตัวแบบนี้ก็สามารถทำเสื้อ โอ วี พี ได้นะครับอันนี้ผมก็กำลังที่จะทำเสื้อ โอ วี พี นะครับทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะแล้วก็ขั้นตอนการทำวิธีการรีดการทำทำแบบไหน รวมถึงทำไฟล์ด้วยนั่นเองนะครับ ก็จะลงไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับ เนี่ยเสร็จแล้วเราก็นำมารีดลงบนผ้าหรือเสื้อของเราแบบนี้นั่นเองก็ให้ความสวยงามนะครับ งาน DFT เนี่ยทำได้หลากหลายรูปแบบนะ ถ้าเป็นเสื้อสีดำแบบนี้นะครับ เราก็สามารถตัดสีดำออกได้นะในส่วนของสีดำตรงนี้นะครับ เราใช้สีเสื้อขึ้นมาแทนนะนั่นเองนะครับ ส่วนถ้าเป็นสีขาวเราก็ตัดสีขาวนั่นเองนะครับ หรือในส่วนของเสื้อสีขาวเนี่ยเราก็ลงขาวน้อยๆนะครับ ไม่ต้องใช้ขาวเยอะก็สามารถทำได้นะครับ รวมถึง halftone ด้วยอ่า halftone ก็จะเป็นทำแบบเม็ดสีนะครับ แล้วก็นำมาสกรีนลงบนผ้าหรือเสื้อของเราแบบนี้นั่นเอง นอกจากจะทำพวกเสื้อได้แล้วนะครับ ก็ยังรีดหนังได้ด้วยนะครับ ผ้าดิบหรือกระเป๋าหนังต่างๆนะครับ สายสะพายกระเป๋านะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ หรือวัสดุที่ทนความร้อนนะในงานสกรีน DFT เนี่ยสามารถรีดได้หมดเลยนะครับ แต่วัสดุนั้นต้องทนความร้อนนั่นเองนะครับอ่าตอนนี้ก็ run งานไปเรื่อยๆนะครับ test เครื่องก่อนที่จะไปส่งลูกค้านะครับ ตัวนี้มีส่งพร้อมสอนการใช้งานนะครับที่จังหวัดนครราชสีมานั่นเองนะฮะการใช้งานก็ค่อนข้างง่ายนะครับ ผลิตงานได้เยอะนะฮะคุ้มแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับ แล้วก็ปริมาณต้นทุนเนี่ยจะถูกกว่าในเครื่องของ เอ สาม นั่นเองนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นหมึกฟิล์มหรือวัสดุต่างๆนะครับ ต้นทุนการผลิตจะถูกกว่านะครับ แต่ว่าตอนที่ลงทุนเครื่องครั้งแรกอาจจะราคาสูงหน่อยนะครับ แต่ถ้าเรามีงานเยอะๆนะครับ ตัวนี้คุ้มคืนทุนเร็วแน่นอนนะครับ ในเครื่องหัวพิมพ์ ไอ สามสองศูนย์ศูนย์ นะครับสองหัวพิมพ์นั่นเองนะครับ รวมถึงก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็น ดี เอ็กซ์ สิบเอ็ด ที่บอกไว้นะฮะ ส่วนถ้าเพื่อนๆท่านใดนะสนใจนะครับ ก็เข้ามาพูดคุยนะครับ สอบถามได้นะครับ จะเข้ามาที่ออฟฟิศก็ได้นะครับ ตั้งอยู่ที่ปทุมนะฮะ จังหวัดปทุม อำเภอคลองหลวงนะครับ ตำบลคลองหนึ่งก่อนถึงนวนครนะครับ อยู่ฝั่งเดียวกับธรรมศาสตร์เลยนะครับ หรือถ้าไม่สะดวกเข้ามานะครับ add ไลน์กันเข้ามาพูดคุยได้นะครับ ใน Line แอท fixink นั่นเองนะครับ พิมพ์ at sign F I X I N K นะครับ ใน Line แอดหรือช่องทางอื่นๆนะครับที่สามารถทักกันเข้ามาได้นะครับ และเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับ วันนี้ Fixink Channel ขอลาเพื่อนๆไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ